คลิปของสีกากรนะฮะ ออดอ้อนผัวพระนะ หลังจากผัวพระเนี่ยมีโลกสองใบ ออกไปข้างนอกแล้วไปเจอสาวอื่น แล้วกลับมาหาหญิงก๊อฟ หญิงก๊อฟก็เลยออดอ้อนออดเซาะ เป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมียนะ จัดเต็มเลยนะ เต็มที่ไปเลยนะ
ฮะ พี่ไปไหนมา
พี่มาจะรอ4 ทุ่มกว่า
พี่ออกไปไหนมา กลับมาตอนเที่ยงคืนกว่า พี่ออกไปไหนกับเขามา
ไม่ได้ไป
แล้วทำไมต้องไปทำดึกดึกดื่นดื่นแบบนั้น แล้วทำไมโกหกหนู
เอกสารด่วน
ทำไมไม่บอกหนูตรงๆ
หนูไม่เชื่ออยู่
แล้วทำไมพี่ถึงเข้ามาตีสองตีสาม หึ
พี่ยอมก็โทรบอกว่ามีคนทุบรถเขา แล้วบอกลักษณะ
พี่อยู่ในรถนั่นแหละ
พี่ไม่ได้อยู่
พี่อย่ามาโกหก โกหกหนูทำไม หึ
พี่ไม่ได้อยู่ในรถ
พี่ไปกับเขามา แล้วพี่เพิ่งเข้ามาตอนเที่ยงคืนกว่า พี่ออกจากวัดไปประมาณ4 ทุ่มกว่าใช่ไหม ตอนที่พี่หายไปไม่อ่านไลน์หนู 4 ทุ่ม 11อะ เขามารับเหรอ
เปล่าพี่เดินมาจะรอ
พี่อย่าโกหกหนู พี่เป็นอะไรกับเขากันแน่ พี่ถึงกล้าไปไหนกับเขาดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองขนาดนั้น
ไม่ได้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไม่ได้ไป
อย่ามาโกหกหนู
ไม่ได้ไป
แล้วเมื่อตอนตีสามก่อนออกมาพี่ก็คุยกับเขา ไม่ได้คุยกับแม่ ถ้าคนเรามันไม่เป็นอะไรกันมันไม่โทรหากันขนาดนั้นหรอก ใช่ไหม
คุยกับแม่
ไม่ใช่แม่ ถ้าใช่แม่พี่ให้หนูดูแล้ว ทุกทีแม่โทรมาพี่ยังให้หนูดูเลย พี่หายไปจนตีสองตีสามพี่คิดว่าหนูจะเชื่อเหรอว่าพี่ไม่ได้ไปเอากับเขาอะ ฮะ